สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แม่นๆนะครับหลักหน่วยล่างนะฮะตามกันต่อนะฮะสมาชิกขอเพิ่มเติมมานะฮะ สูตรน่าจะเป็นสูตรส่งท้ายแล้วแหละนะฮะกับสูตรหน่วยล่างนี้นะฮะจริงๆแล้วสูตรนี้มันหลุดนะครับ ออก64นะฮะแต่ว่าสูตรนี้มันหลุดนะครับมันเข้ามานานแล้วนะฮะเป็นปกติแหละที่มันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวเราจะตามสูตรนี้กันต่อนะฮะ สูตรค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะ ดูตามรอยมาร์กเนี่ยนะสมาชิก1บวก1เป็น2นะ2บวก4เป็น6นะฮะ6บวก0ได้0นะฮะ6บวก1เป็น7 7บวก7 14 4บวก7เท่ากับ11 1 2นะฮะ2บวก4เป็น6 6บวก0ได้6นะฮะ6บวก1เป็น7 7บวก7 14 4บวก7 11นะลงท้ายด้วย1นะก็ได้1ตัวเดียว แต่ว่า1เราไม่ค่อยมีนะฮะงวดเนี่ย สมาชิก ส่วนมากจะไปทาง4ทาง3ทาง8มากกว่านะ ฮะ1เราไม่มีนะ มีก็มีน้อยมากนะฮะสูตรนี้แหละมั้งเป็นสูตรแรกที่มี1นะฮะ ก็ใช้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะฮะถ้าสมาชิกชอบก็พิจารณาดูแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ